อหย่างวะ อหย่างวะ อย่าหาทำ
สิ่งที่โจทย์ต้องการคือพื้นที่ที่แรงเงา
อหย่างวะ
แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยคือทำได้เพราะว่าเป็นเงาใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าตรงกลางเป็นไง แรงเงาไหมคะ ไม่ ดังนั้นการที่จะหาพื้นที่แรงเงาได้ คือหาพื้นที่เต็มลบออกด้วยส่วนตรงกลาง ทีนี้ดูสิ่งโจทย์ให้อีกคือ มีด้านหนึ่งยาว 60 เซน อีกด้านหนึ่ง56 และโจทย์ยังบอกอีกว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลางเนี้ย ด้านละเท่าไหร่เอ่ยโจทย์บอกไหม บอกว่ามันคือด้านละ 16 แสดงว่าทุกๆด้านคือ 16 16 16 และ 16 1 16 ตัวนี้ได้อะไรบ้าง ได้และพื้นที่ตรงกลางที่ต้องลบทิ้งจริงไหมอ่ะ พื้นที่ตรงกลางตรงนี้เป็น 16 คูณ 16 ผล